โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยกับเกม Garena Free Fire นะครับผม แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในส่วนของ Advanced Server นะครับ ก็คือเซิร์ฟพิเศษและวันนี้เราจะมาเหมาร้านค้ากันนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยก็คือขอบอกกันก่อนเลยนะครับว่าใครที่ยังไม่รู้จัก Advanced Server เนี่ยเราก็ต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมนะครับ เพราะว่าในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำการอธิบายทุกอย่างของ Advanced Server ให้แล้วนะครับผมและวันนี้เราจะมาเหมาร้านค้ากันทั้งหมดนะครับ อย่างที่เราเห็นได้ว่าทุกอย่างเนี่ยราคาอยู่ที่ 1 เพชรนะครับ และเนื่องจากใน Advanced Server เนี่ยทุกอย่างคือจะแจกฟรีนะครับ ก็คือประมาณว่าเราจะได้เพชรมาแบบเยอะมากเลยนะครับผมและเนื่องจากราคาทุกอย่างเนี่ยมันถูกอยู่ที่แค่ 1 เพชรเราก็จะซื้อได้หมดนะครับผมแต่เราอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าผมจะขออนุญาตอธิบายและความหมายของ Advanced Server แบบย่อๆในคลิปนี้ด้วยเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบเต็มเนี่ยเราก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับแต่เนื่องจากผมคนนี้คนเดิมเนี่ยเราจะอธิบายให้อย่างละเอียดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเริ่มการอธิบายเลยนะครับผมก็คือ Advanced Server ของ Free Fire เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณว่าเป็นเซิร์ฟ beta การทดลองนะครับให้เราเนี่ยทำการทดลองว่าในอัปเดต patch หน้า patch ต่อไปเนี่ยจะมีการอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็จะมีอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับ และวิธีการเนี่ยก็คือให้เราหาโหลดจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเนี่ยเราก็หาดูกันเอาในแอปแดงเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็วิธีการดาวน์โหลดก็คือง่ายๆนะครับไม่ได้ยากอะไรนะทุกคนแอปแดงก็คือ YouTube นะครับเราขอบอกเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนเผื่อมีคนงงนะทุกคนก็ประมาณให้เราพิมพ์ไปง่ายๆว่าสอนโหลดเกม Free Fire Advanced Server เราก็จะเจอคลิปไหนก็ได้เราก็หามานะครับซึ่งวิธีโหลดเนี่ยมันก็ง่ายๆนะครับมันไม่ได้มีอะไรผิดลิขสิทธิ์นะทุกคนคือมันเป็นเกมที่ทาง Garena เนี่ยได้เป็นคนบอกให้เราโหลดเองเลยนะครับมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยทำการทดสอบเกมของเขานะครับก็คือประมาณนั้นนะทุกคนพอเราโหลดเนี่ยเราก็จะได้ตัวโค้ดมานะครับซึ่งตัวโค้ดแหละคือปัญหาทุกคนเราอาจจะแบบไม่ได้รับโค้ดทุกคนนะทุกคนบอกไว้ก่อนเพราะปกติก่อนหน้านี้ที่ผมเคยยื่นไปเนี่ยผมก็ไม่ได้หลายครั้งเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมโชคดีก็เลยได้มานะครับและต่อจากนี้ก็คือมันคืออะไรทุกคน Advanced Serve เนี่ยมันก็คือเป็นเซิร์ฟที่เราจะทำการทดลองเล่นนะครับเพื่อมีบั๊กอะไรต่างๆใช่ไหมทุกคนแบบช่วงนี้เนี่ยใกล้จะขึ้น Free Fire patch ใหม่แล้ว และเขาก็ปล่อย Advanced Serve มานะครับเราก็ทำการเล่นแล้วดูว่ามีบั๊กอะไรไหมนะทุกคนถ้าเกิดว่ามีบั๊กเนี่ยแล้วเราแจ้งไปเป็นคนแรกให้ทางเกม Free Fire เนี่ยเขาก็คือจะทำการขอรูปนะครับว่าบั๊กมันประมาณไหนแล้วเขาจะให้เราเขียนอธิบายนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นบั๊กจริงๆเนี่ยเราก็จะต้องใส่ UID ของเราเข้าไปนะครับที่เป็นของ Free Fire จริงๆนะทุกคนแล้วเราก็ จะได้รับเพชรใน Free Fire จริงๆของเรานะครับ แต่ว่าอันนี้โอกาสจะน้อยหน่อยนะทุกคนแล้วก็เนื่องจากเพราะว่า Free Fire เนี่ยเขาก็จะดูก่อนและคนรายงานบั๊กเนี่ยคือเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารายงานก่อนใครเราก็มีสิทธิ์ได้แน่นอนครับผม แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็คือ Advanced Serve จะมีให้เราทดลองสิ่งต่างๆ ว่าเราเนี่ยทำการ เล่นเนี่ยแล้วก็มีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง มีระบบไหนเป็นระบบใหม่เราก็ทำและส่วนใหญ่จะเป็นยูทูบเบอร์ที่โหลดมานะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าที่ผมเล่นไปเนี่ยผมได้รับเป็นเซิร์ฟเวียดนามนะครับผมเซิร์ฟเวอร์เวียดนาม แต่ว่าเต็มไปด้วยคนอินเดียนะครับ แล้วก็ยังมีคนหลายประเทศเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือ Advanced Serve เนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอคนไทยสักเท่าไหร่นะครับเราก็จะเจอคนหลายประเทศที่มาแบบรวมๆกันในเซิร์ฟเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็เรื่องสุดท้ายของ Advanced Serve นะครับ ที่ผมจะขอบอกในคลิปนี้นั่นก็คือ Advanced Serve ของ Free Fire เนี่ยจะอยู่แค่จนถึงช่วงเวลาก่อนที่อัปเดตใหม่จริงๆจะมานะครับ พออัปเดตใหม่มาปุ๊บเนี่ยขอบอกไว้ก่อนเลยว่า Advanced Serve จะหายไปนะครับ และ ID นี้ของเราที่เรากำลังจะซื้อของอยู่นี้ ก็จะหายไปเช่นกันนะครับ ผมก็จะมีการบอกประมาณว่า ขอบคุณที่เราร่วมเล่น beta นะครับ และ beta ก็จะจบลงเพียงเท่านี้และให้เรารอตัวจริงมานะครับ ผมเราก็จะได้เป็นหนึ่งในส่วนของผู้เล่นที่ได้ทำการเล่น beta นะครับ ผมก็จะประมาณนี้เลยนะ ทุกคนเราก็เข้าใจกันแล้วนะครับ และเนื่องจากผมอธิบายให้ซะละเอียดขนาดนี้เราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับ แล้วก็ทุกคนครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะขออนุญาตเปลี่ยนชื่อจากซื้อของในร้านค้าเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นอธิบายความหมายของ Advanced Serve เลยดีไหมทุกคนคือรู้สึกว่าคลิปนี้ผมอธิบายไปดีกว่าคลิปก่อนอีกนะทุกคนแต่ก็เอาเหอะทุกคนจังหวะนี้ขอซื้อของรัวๆเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแล้วก็ผมจะบอกประสบการณ์หลังจากที่ผมเล่นไปนะครับว่าผมรู้สึกยังไงบ้างหลังเล่น Advanced Serve ในครั้งนี้นะครับผมทุกคนก็ เท่าที่ผมเล่นไปนะทุกคนจังหวะนี้ได้เวลาที่ทุกคนจะลุ้นกันแล้วนะครับ ความรู้สึกของผมก่อนอื่นเนี่ยขอบอกก่อนเลยว่า รอบนี้เนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่นะครับผมเท่าที่ผมเล่นไปก็คือรู้สึกว่าโอเคเลยทุกคนแล้วก็ที่สนุกเนี่ยก็คือใน 4v4 กับแรงค์ใหญ่เนี่ยเขาเปิดให้เราเล่นได้ทุก map ที่มีใน Free Fire เลยนะครับผมก็คือจะมาแบบสุ่มๆนะทุกคนซึ่งอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะครับที่เราได้ประสบการณ์แบบเล่นทุก map ใน 4v4 ในแรงค์ใหญ่ก็คือเป็นอะไรที่อลังการไปเลยนะครับแต่ว่าต้องรอดูอีกทีนะครับผมว่าในพวกที่เป็นแรงค์ใหญ่กับ Free Fire 4v4 ในของจริงที่จะมาเนี่ยจะได้เป็นแบบนี้เหมือนกันไหมแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะเหมือนกันนะครับเราก็รอลุ้นกันอีกทีนะครับผมและสิ่งต่อไปก็คือมีตัวละครใหม่มานะครับผมก็คือเขาจะมีชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วหน้าที่ของเขาพลังของเขาก็คือสร้างกำแพงมานะครับก็ค่อนข้างจะ เฟี้ยวเลยนะครับ และมีการปรับ skill นะครับ ก็คือ nerf ในส่วนของตัวละครที่เราเกลียดกันมากๆอย่างโอไลออนกับโซเนียนะครับสองตัวนี้ก็จะโดน nerf ไปนะครับ ในที่สุดผมดีใจมากเลยทุกคนที่ 2 ตัวนี้จะโดน nerf ไปนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็คือมีอะไรใหม่เข้ามานะครับ นั่นก็คือมีการอัปเดตในส่วนของระบบกราฟิกนะครับ บอกเลยว่ารอบนี้มีการแก้ไขที่ค่อนข้างจะละเอียดเลยนะครับ ก็คือเขาจะให้เราเนี่ยเลือกตรง frame rate ได้ว่าเราจะเอาในระดับไหนนะครับ ก็จะมี 3 ระดับให้เราเลือกนะครับ ระดับสูงระดับกลางระดับปกติของ frame rate นะครับผมเนี่ยจะแนะนำให้เราถ้าเกิดว่าเล่นในมือถือเนี่ย ถ้าเกิดว่าสเปคแรงๆเนี่ยเราก็จัดแบบ max ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแบบปกติเนี่ยเครื่องกลางๆเนี่ยอย่างผมก็จะเอาเป็นระดับกลางนะครับผมหรือไม่บางทีเครื่องผมร้อนเนี่ยผมก็จะเอาเป็นภาพต่ำสุดทุกอย่างแบบปิดเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบและความสบายใจของเรานะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมกับ Advanced Server นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะทำคลิปให้อีกนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยกดติดตามช่องของผมไว้แล้วก็รอรับชมคลิปต่างๆนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าส่วนไหนเนี่ยที่ผมพลาดไปหรือลืมบอกไปอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เนื่องจากผมไม่อยากให้คลิปมันยาวแล้วนะทุกคนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ผมจะทำการอธิบายต่อนะครับ ว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องขอจบกันไปแล้วนะครับเอาเป็นว่าคลิปต่อไปผมจะเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมติดตามให้กันด้วยนะครับผมเอาละไปละบ๊ายบายนะครับ คลิปต่อไปเราจะมาลุย Advanced Serve แล้วก็สู้กับคนที่เป็นคนเซิร์ฟนอกกันนะทุกคนมาคลิปต่อไปเจอกัน